นะมะอะอุ มะอะอุนะ อะอุนะมะ อุนะมะอะ
โยมจตุรงค์วันเพ็ญ พร้อมด้วย โยมวิสิทธิ์โยมก้อย แล้วก็โยมหมอมาน ได้พร้อมใจกันมา แล้วก็มีบริษัท
It's okay.
เดี๋ยวเอาใหม่
ใส่แมสกันเนาะน่าถอดแมส
อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
เราป้องกันชีวิตอ่ะ
จะจำไม่ได้
เราต้อง
ไม่ต้องปล่อย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อันนี้ไว้ไหน
ขอโทษทีนะเดี๋ยวก็จะหาว่าเราเป็นภรรยาของคุณลุง
อ๋อ
นะโยมนะก็ ตอนนี้ก็จะสวดมาติกาก็ขอให้โยมได้ตั้งใจฟังนะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมาอกุศลธัมมาอัปยากตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากธัมมธัมมาเนววิปากนวิปากธัมมธัมมาอุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินานุปาทานิยาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสาสังกิเลสิกาธัมมาสวิตากสวิจาราธัมมาอวิตากวิจารมาตาธัมมาอวิตากวิจาราธัมมาปีติสากตาธัมมาสุขสากตาธัมมาอุเบกขาสากตาธัมมาทัสเนนะปะหาตาปะธัมมาภาวนายปะหาตาปะธัมมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปะหาตาปะธัมมาทัสเนนะปะหาตาปะเหตุกาธัมมาภาวนายปะหาตาปะเหตุกาธัมมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปะหาตาปะเหตุกาธัมมาอาจยคามิโนธัมมาอปัจจยคามิโนธัมมาเนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโน ธัมมาเสขาธัมมาอเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมาปริตตาธัมมามหากตาธัมมาอัปปมานาธัมมาปริตตารัมมนาธัมมามหากตารัมมนาธัมมาอัปปมานารัมมนาธัมมาอินาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมามิจฉาตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามาคารัมมนาธัมมามาคเหตุกาธัมมามาคาธิปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอติตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุปันนารัมมนาธัมมาอัจฉตาธัมมาปหิตาธัมมาอัจฉตปหิตาธัมมาอัจฉตารัมมนาธัมมาปหิตารัมมนาธัมมาอัจฉตปหิตารัมมนาธัมมาสนิทัสสนสัพปติกาธัมมาอนิทัสสนสัพปติกาธัมมาอนิทัสสนปฏิกาธัมมา ตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสาจาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมรรคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตติปัจจโยนัตติปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
นั้นเป็นเครื่องหมายของคนดี โยมเป็นคนดีมีความกตัญญูระลึกถึงปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่ที่เป็น
วันนี้มีค่าเจ้าภาพเลยนะแม่อัญญาด้วย แม่อัญญาร่วมด้วย ค่ะจตุรงค์
ด้วยกันเอาตรงนี้เลย
มา ที่มีนะอันนี้ที่มาให้พระสมศักดิ์ อันนี้ที่มาให้พระสมศักดิ์อันนี้ โอเคค่ะ
น้ำแตะที่น้ำแตะที่น้ำเอาลาเขายกน้ำให้ขึ้นเขาเป็นของโยมไป ยกขึ้นเลยก็ได้ละเอาดีเหลือเกิน
ยืนก็ได้โยม
<laughs>
อันนี้ของโยมหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะของโยม
ถวาย
มีเทียน อันนี้ของแม่ยา โยมมา
นี่อาหารหรือเปล่า
อันไหนคะไม่ใช่อาหารไม่ทราบค่ะเพนเขาทำให้ค่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่ วางบนนี้
อันไหนคะอันนี้อ๋อ แล้วอันนี้ล่ะคะ อันนี้ไม่ต้องจับแล้วใช่ไหมคะ
นี่
ค่ะ
อันนี้มหาของมหา
อ๋อ อันนี้ของพระประสิทธิ์แล้ว อันนี้ไปเมลเบิร์น อันนี้พิเศษ
ยาสีฟันด้วย
เพนบอกพี่ว่าอันนี้ใส่ตู้ไหนเหรอจ๊ะอันนั้นคืออะไร
นี่น้ำอะไรนี่โยมนี่
ที่ของวัดอันนั้นน้ำ3 ปีค่ะอันนี้ให้น้ำ
น้ำผงดองไหมอาจารย์
3 ปีน้ำผึ้ง
ผงดอง
น้ำผึ้งมีน้ำมะนาวแล้วก็
มะกรูดตะไคร้ตะขาเนี่ยขาที่เป็นอยู่ลองดู จะได้ร้อน
แล้วเดี๋ยว อันนี้ขอบริจาค
3 ปีแล้วครับ
ค่าน้ำค่าไฟรวมกันบำรุงวัด
น้ำดอง
คนละนิดละหน่อย
จิบเลยลองจิบดูลองจิบดูครับ
3 ปีค่ะท่านเพิ่งจะเปิดกูเมื่อวานนี้
เพิ่งจะเปิด3 ปีกว่าเนี่ย
พระตุ๋ยก็ดองให้
ทิ้งอย่าลองจิบดูนิดเดียว
รวม
อาจารย์จะรู้สึก
โอเคค่ะ
จริง
รวมในนี้รวมด้วยกันไปหมดเลยค่ะ
ท่านประสิทธิ์ฉันก็ไปแล้วบอกว่า
แล้วเนี่ยรวมกันหมดเลยมี
อ๋อนี่
นั่นน่ะมันไปนั้นของพี่กับด้วย
น้ำ3 ปี
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังถวายไม่เสร็จเลยเงินเยอะ
แล้วก็อันนี้จะเอาไว้
เยอะจังเลย
อันนี้จะเอาไว้ที่ไหน
รวยรวย
แล้วอันนี้จะไว้ที่ไหน
โยมเพนได้กรองหรือเปล่าอาจารย์กรอง
กรองสิ
มันต้อง
โอ้ทำไมกรองมันมีแต่กระเทียมกับมะนาวแล้วนี่เราจะใส่กล่องไหนอันนั้นท่านแม่ที่พี่มานี่ทำอะไร
ไม่รู้
ก็นี่ไงใส่มาแล้วไงที่เพนบอกพี่มานใช่ป่ะ
โอเคจ้ะ
มา
ชิมดูได้ไหม
โฆษณาหน่อย
ชิมได้เลย
ชิมได้เลยครับชิมได้เลย
ไม่โฆษณาในวิดีโอ
กินกระเทียมมากเลย
ใช่กระเทียมตะไคร้
มาใกล้ๆเราบอกโฆษณาหน่อย
โอ้3 ปียังมีกลิ่นอยู่เลยนะ
กลิ่น
3 ปี
แรงมาก
เพิ่งจะเปิด
นั่นน่ะสิโฆษณาหน่อย
อ๋อเอาไปโยมไปเก็บไว้เหรอ
แก้ว
เดี๋ยวให้ทานคนละครึ่ง
เป็นไงบ้าง
เข้มข้น
ให้มัน
ไม่คนละจิบคนละจิบให้ชิมคนละแก้วคนละ
อยากจะได้ไปทำเอง
แม่ยา
ไม่
ได้ของกาญจนา
มันมีสูตรยามันมีอยู่ ได้คาถามาจากมหาคาถาปิดฝาโบสถ์
สร้างถนน นั้นก็ไปเอาไปใส่นู่นเลยเอาเดี๋ยวให้พรไปแล้วกัน
ไปพระอาจารย์เลย
ตั้ง มายืนตรงนี้โยมมายืนนี่ ยืนได้เลย ยืนไว้ก่อนประคองไว้
ลุงไปนู่นลุงไป นามรูปังอนิจจัง
นามรูปังอนิจจัง
นามรูปังทุกขัง
นามรูปังทุกขัง
นามรูปังอนัตตา
นามรูปังอนัตตา
ผ้าผืนนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอทอดไปให้ บรรพบุรุษ ที่ล่วงลับไปแล้ว มีคุณมารดาบิดาเป็นต้น
มีคุณมารดาบิดาเป็นต้น
เพื่อนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เพื่อนเจ้ากรรมนายเวร
ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย
ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย
ขอผ้าผืนนี้
ขอผ้าผืนนี้
จงเป็นผ้าทิพย์
จงเป็นผ้า
ไปปรากฏ แก่บรรพบุรุษของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่บรรพบุรุษของข้าพเจ้า
มีคุณมารดาบิดาเป็นต้น
มีคุณมารดาบิดาเป็นต้น
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
วาง
วางเลยใช่ไหม
วางเลย แล้วก็ยืนนี่แหละไม่ต้องไปไหนยืนนี่ นิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังวุปัสสโมสุโขอนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาจิตวานิรุชันติเตสังวุปัสสโมสุโขอนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาจิตวานิรุชันติเตสังวุปัสสโมสุโขสัพเพสัตตามรันติจามริสุจามริสเรตาเทวหังมริสามินาติเมเอตสังสโย วัตยังกายโยปัตวิงอติเสสติชุนโดอเปตวิญญาโนนิรัตังวะคาลิงคารัง